ไม่เห็นหน้าเลย สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม มาพบกับ HelloRiki ฮะตอนนี้อยู่ในเกม จี ที เอ V นั่นเอง ฮะถอดหน้ากากก่อนดีไหม ถอดหน้ากากก่อนนะ โอเคโอ้ทรงผม ผมบ้าก้า โอ้ไม่เฟี้ยวเลยอะใส่หน้ากากไปนั่นแหละ โอเค สวัสดีทุกคนนะฮะไปวันนี้มีกิจกรรมครับไม่รู้กิจกรรมอะไรผมมาไม่ทันมาดูเขาเล่นก่อนแล้วกัน
รอเล่นดูแล้ว
ท้องแล้วอ่ะ
จำใครในเมืองไม่ได้เลย
รถหนี
จิมหมี
คมยากด้วย
พยายามเหมือนกับมันอ่ะ
ขับรถว่ะ
มันแค่สอง
ไม่รู้สึกว่าจะโดนรถชนสไตล์ออกจากแมปไปไหม
อุ้ยอะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันใครร้องเพลงวะเนี่ย
ร
รถมันคงจะไม่มีปัญหาพวกเราใช่ไหม
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวตกน้ำอยู่ไป
โอ้โหรถ
หน้าเข้าเมืองแหลกมาก
จัดแล้ว
เอ้ยเเราเรื่อง
เ
เออเออ ไกลมาจากไหนเนี่ยไกลเออ
มาทางบีชัด
นี่มันซาว
แข่งสอง
ซาวหมีนี่หว่า
เตรียมตัวยิงพวก
ๆมี มีไฟฉายด้วย
เฮ้ยใครเปิดอ่ะปิดดิ
นี่กูต้องสวดไล่ไหมเนี่ย
คนพูดเละ
อย่างหลอนเลย
เที่ยวม่วงอ่ะเปิดปากแม่งขยับ
ยิงพวก
อ่ะปราบวงแคบก่อนเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์เพลงอะไรอีกเยอะแยะ โอเคเฮ้ยจุดพลุแล้วว่ะเขาเล่นกันยังไง
โอเล่โอเล่ได้แล้ว
ยังไม่ได้พี่เมื่อกี้มีคนชนผมอ่ะกระเด็นเลย
โอ๊ย
อะไรนะเด็ก
เพียเอารถให้หน่อยเพีย
โอ้เขาให้รถบัม
มีคนเยอะนะ
เล่นรถบัมไง
ทำมาฮืออ่ะ
โอเล่รถอะไร
คันไหนพังคือ
เดี๋ยว
จบเหรอ
เดี๋ยวนะ
เอาเอาหล่นหล่น โอ้ยเกือบหล่นหนึ่งคันว่ะ เอาหล่นหล่นเรียบร้อยเรียบร้อยไหมเรียบร้อยเรียบร้อยหล่นน้ำไปแล้วหนึ่งคัน โอ้โหเรียบร้อยยาวเลยจม
คือ
เอาว่ะคันที่สอง
หรือว่าอะไรที่มานั่ง
คันที่สอง
ไปไป
เฮ้ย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 อ่ะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ไอ้ปืนแม่งเกี่ยวคนนี้เลยอ่ะ
ฮัลโหล อยู่บนเกาะ
โอ้ยมันแหลกเลย
กำลัง
เปิดสู้ๆไอ้เปิดสู้
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเขาดึง
โคตรแหลก
โนทวยใช่ไหม
เฮียหันหันเข้าไปแบบอย่างแหลกเลยไปที่อื่นนี้คนเยอะเกินไป
ไหนพี่ชายอ่ะ
อะไรอยู่ไหน
อยู่บนไหนเบล บอกพี่ชายใส่เอโม่งสีดำเนี่ย
ใช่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 เอามาแล้วเหรอเราอ่ะ
มาแล้ว
โอเคเดี๋ยวรอดูเขาก่อน
หลงพ่อมา
ระวังรถชนนี้
ตกน้ำตกน้ำ
ชนอะไรนะ
ตกน้ำไม่คนแล้ว
อะไรนะ
เฮ้ยเฮ้ย
ไประวังถูกรถชนนะ
ยิงนะยิงนะ
หมอย้อยเล็งเลยลูกใครชนคนยิงไม่ให้ระเบิดเลย
มา
ขอเลย
เออว่ะ
เขาชุบทีเดียวได้พี่
หนึ่งหนึ่งสอง
คนเยอะมากเลยอ่ะ
เยอะจะตายสิบเลย
ถ้ายิงตรงนี้ดิ
ไอ้ไอ้ไอ้ลูกตาดิด
จ่าเหรอแต่อยู่
เต้นกันไม่ไหน
ลูกเมา
โลชูมือขึ้นมาชูมือขึ้นมาเอ้ยเอ้ยเอ้ย
โย่
ไปไม่บอกเลย
ยาวไปยาวไปยาวไปเฮ้ย อ่านะครับรอบนี้ตำรวจเมาครับตำรวจเมา
จัดไปหนึ่งรอบร่วมหมายถึงเหมาเพลงเหรอ
ไม่เหมาตัวหลวงพ่อเนี่ยเอาไป
ดูโอมันใหญ่เลย
อันนี้มันปาร์ตี้เมืองชัดๆนี่หว่า
เอาเอาแบบไหนแบบไหน shake hand ไป
ยาวไปลูกเอ้ยยาวไป
วิบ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 
เป็นคนที่ทางแผง
พี่ส่งมาดิ
เอาอะไรไป
เหนื่อยเยอะ
ยิงโป๊ะกับพี่เดี๋ยวยิงโป๊ะกับมา
ลง ลงชักเทียนแล้วโอมะเอ้ย
แล้วเอานี้เอานี้ดีกว่า
ลงเมาโอมะขอโทษที
ก้นก้นก้นไป
ไม่สนใจลงรถแล้ว
ยิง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 เอ้ย
อะไรนะยัวโสดสิ
โทษทีลงเมา
เต้นด้วยยิงเต้นด้วย
โอ้ยไปแล้ว
ไปแล้วหนึ่ง
ตกเขา
โอ้โหเสียงลงน้ำเลยช่างไฟล้อ
เอ้ย ว่าตาย
รถคันนี้น่า
จัดไปค่ะ
โอ้ยตอนนี้
มันจะมวยแล้วนะ
คุณตำรวจ
ดูว่าบรรยากาศรถบัมป์นะวันนี้โอ้โห โดยเอารถบิ๊กฟุตมาขย่ำกันนะ ใครรอดคันสุดท้ายคันนั้นเป็นฝ่ายชนะนะมีธงหลายสัญชาติเลยฮะ มีทั้งสวีเดน เออโอ้โหตีลังกาคว่ำล่วงไปแล้ว โอ้อังกฤษนะอังกฤษยังอยู่อเมริกายังอยู่โอ้เยอะว่ะฝรั่งเศสก็มี อ่ะ ธงขาวแดงอันนั้นไม่รู้ประเทศอะไรนะ แดงขาวแดง โอ้ตอนนี้เหลืออยู่ห้าสัญชาตินะ เออดูงี้ดูง่ายกว่าโอ้โหวนวนวนโอ้ไหลไหลโอ้ดิฟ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  อ๋อตอนนี้โอ้ยอเมริกากับอเมริกากับฝรั่งเศสจะปะกันนะ จะมีการลงนิวเคลียร์หรือเปล่าไม่แน่ใจ เอาว่าตอนนี้ อังกฤษกับสวีเดนนะ ประชันเครื่องกันอยู่ โอ้เอาเอาถอยถอยถอยยาวถอยยาว โอ้โหอเมริกานี่มาแรงฮะปะทะเดือดเลยทีเดียว ใครจะล่วงก่อนใครจะล่วงก่อน เอาแดง
สักขวดดิสักขวดดิ
แดงดำเหลืองแล้วกัน
เจอเจอเจอ
แดงดำเหลืองอะแดงดำเหลือง โอ้ดำไปนู่นแล้ว
เอายาวไป
แล้วโดนแดงบี้เข้าไป
ยาวไปลูก
เรียบร้อย
กาวอ่ะ
เอามาเอามาอีกคันนึง
เอาเหลืองโอ้ยเหมือน
เฮ้ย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 
เฮ้
ยาวไปยาวไป
ไปถึงไหนแล้ววะเนี่ย
โอ้ยเฮียไม่ไม่ดีวะ
แล้วเนี่ย เออมาแล้ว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 
ข้าวอื่นเหรอครับแป๊บนึง
โอ้โห
อันนี้อะไรเนี่ย
แม่งเหม่อ
แข็งว่ะตะแคงอุ้ยกระเด็นกระเด็น
แม่งเหม่อ จูเหม่อ
ตกตกตก โอ้ยเหมือนโดนสองหนึ่งยังไงไม่รู้เลยตอนนี้
ไอ้แดงโดนลุมเลยว่ะ
ว่ะสองหนึ่งว่ะสองหนึ่ง นั่นแน่นอนเข่านี้เข่ามฤตยู เรียบร้อย
เก็บเยอะกว่ากูเลย
ควันเริ่มขึ้นแล้ว ตอนนี้เหลือหนึ่งหนึ่งแล้ว
ขึ้นไม่ได้แล้วพี่
ดำกับเหลือง
บราซิลกาก
ถ้าหล่นลงไปตรงนี้นี่บอกเลยว่าไม่มีอะไรสามารถกู้ขึ้นมาได้
ฮัลโหล
เฮ้ยเฮ้ย
คุณหมอครับซุปหน่อยครับ
โยโย่
ตอนนี้เหลือสอง
หมอครับ
มานี่มาทางนี้มาทางนี้
แล้วนึกอะไรเดี๋ยว
มันจะขับวนกันจนน้ำมันหมดหรือไงมันอ่ะ
ใช้วิชาแยกร่างสามเป็นสามคนหรือเปล่า เอาว่ะย้ายไปเล่น
โดนแล้วไอ้เหลืองกิ้งลงไปแล้ว
โอ้ย
ชุบหน่อยครับ
อยู่ไหนอะ
อยู่อ่ะยังรอดอยู่อ่ะ เหลือหนึ่งหนึ่งมันตัดสินกันยากจริงๆนะเกาะนี้มันยังใหญ่ไปอ่ะ สำหรับสองคันเนี้ย มันควรจะไปเล่นเกาะเล็กๆเลยนะ ขยับน้อย เอาเหมือน ไปติ่งนู้นแล้วว่ะ ดูจากพื้นทำเลเขาอ่ะนะ เขาฝั่งนี้ไม่ค่อยตกอ่ะ อ่ามีอันเนี้ยอันเนี้ยโอ้โหเดือดจริงถ้าอันนี้ตกนี้จบเลยอ่ะ เอาตะแคงว่ะตะแคงว่ะ เรียบร้อย เรียบร้อย บราซิลเรียบร้อย ชัดเลย เราไปดูติด ติดสนามฮะ อะไรวะ อะไรวะ เรียบร้อยแล้วฮะ อเมริกาชนะบราซิลแพ้ไป
คนที่ชนะเมื่อกี้จะได้เยอะหน่อย ส่วนคนที่ชนะรอบรอบเมื่อกี้ที่เยอะๆก็ได้อีกเยอะก็ได้เยอะ
ที่สองที่สามอะครับ
ที่สองที่สามอะพี่ก็นั่นแหละก็ได้ก็ได้ก็ได้พอกันแหละเข้าร่วมก็ได้ แต่แต่มันจะมีอีกอันนึงกิจกรรมนึงคือ ตอนนี้คนในเมืองบางคนมันไม่รู้ เราจะคุยแค่นี้ไม่ประกาศ
ครับ
อ่า เนี่ยวิ่งตั้งแต่เนี้ยไปถึงที่วอลแล้วก็จะเปิดวอลให้ใครไปที่นั่นก่อนได้ตังค์แค่นั้นแหละไปโชคดีลุย
โอ้โห อะไรกันเนี่ย
ไปไปไป
เกิดโอ้โหรันบิชรัน
โอ้ยเราให้ลุงอายุเยอะมาวิ่งนี่นะ
คอเขาเสือมาแล้วลูกเลยเด็กเด้
ไกลไหมอ่ะ
ขอโทษครับ
โอ้ย
โอ้ยว่ายน้ำใจข้ามฝั่งด้วยโอ้บูดไปเราก็ว่ายตามเข้าไปผมก็ไม่รู้หรอกผมมาไม่ทันกิจกรรมเขานะเขาไปไหนเราก็ตามตามกันไปโอ้ยังอยู่ยังอยู่ทางซ้ายอ่ะขวาขวาเยอะว่ะโอ้ไหนวะ วิ่งกันไวกว่า โอ้ เออวิ่งกันไวยังวะ ดูดิ มองอีกทีนี่ทางซ้ายนี่วิ่งกันลึบเลยนะ
บูทมาเลยมึงไม่ได้ไปถึงวอบอกกันเลยล่ะ
บูทหน่อยครับขอบูทหน่อย
นอนตายกันอยู่ตรงนี้หมดเลยทุกคนอ่ะตีหมดเลย กูไม่ตายใครก็อยู่กูไม่ได้
บูทเลยวะบูทแคมป์เหรอ
ไอ้เหี้ยแล้ววอ
ใช้รถกันได้เปล่าวะ
บูทหน่อยพี่เม้ง
เขาใช้รถกันได้เปล่า เขาเบิกรถงั้น
ตรงนี้มันก็ถึงนี่แล้วเนี่ย
เฮ้ยเบิกรถว่ะ
อุ้ย ใครไปด้วย
ไม่มีรถ
ใช่หรอ
ใช่เบิก
โหรถระเบิดแน่เลย
เบิกรถก็ได้เหรอ
โอ้ยโอ้ยแตกแตก
ตายตายว่าตายไอ้เหี้ยหมอไอ้สัตว์เหยียบ
ใส่กันแล้วใส่กันแล้ว
เมื่อกี้ใครวะ
มีบึ้มแน่เลยมีบึ้มแน่เลย
ตายนะกูตายนะเมื่อกี้ใคร
เมื่อกี้ตายเลยเหรอ
เมื่อกี้ใคร
ไปด้วยเขาพูดไปเลย
โอ้ยตายตาย
มีบึ้มแน่เลยโอ้ยโอ้ย
กลัวระเบิดไอ้เหี้ย
ไอ้มึงอุ้มกูไปก่อนจีเมื่อกี้ใครวะไอ้รถไอ้รถไอ้ไลต้า
เฮ้ย
ไปไม่ได้
แน่เลยบึ้มแน่เลย
ไปตามหารถไลต้าด้วย
ตายกันหมดแล้วมั้ง
มันชื่อไอแบร์พี่มันชื่อ
ไอแบร์ใช่ไหมได้
ผังมาเนี่ยไปด้วย
กูมาไปด้วยกูมาไปด้วย
จะมาเร็วห้อย
ได้เลย
ไปด้วย
คันนี้คันนี้ ขึ้นในคนหนึ่งพยาบาล
ต้องแหลกไปด้วยได้ไหมคะ ขอบคุณค่ะ
รถใครไม่
เออ
มีคนวิ่งไปด้วยอ่ะ
ใครจะวิ่งไปวะน่ะ
เหมือนกันต้อง
โอ้เรียบร้อยลองเอ็ก
ไปอุ้มมาไปอุ้มมาเร็วไปอุ้มมา เร็วโอ้โหก็ตัดถนนนะอุ้มอุ้มมาอุ้มมา
อ๋อหน้าตำรวจ
หน้ากากด้วยใครเนี่ย
สวัสดีครับ
แล้วทำไมเขาไม่เบิกรถวะเขาจะอุ้ม
โอ้ย
เฮ้ยอุ้มไปด้วยอุ้มไปด้วย
มีคนที่แบบวิ่งจริงๆอ่ะมา
เราไม่ได้บอกนี่เนาะว่าต้องมีรถ
ใช่
โอ้ยมันมีกิจกรรมนี้นี่แบบสุดจริงๆนะถ้าเบิกรถนี่ก็ยากแล้วอ่ะโอ้โหเรียบร้อย
ชนอีกแล้ว
ไปอุ้มมาไปอุ้มมาไปอุ้ม
อุ้มได้แค่คนเดียวอุ้มอีกคนก็ได้ปะ
ไม่ไม่ไม่อีกคนนึงไงให้คนคนอื่นไปอุ้มไง
อ๋อ
อุ้มมาอุ้มมาอุ้มมาเร็วเราจะเก็บครบสามศพแล้วเร็ว
เอามาเลยไอ้ศพเล็กศพ
ด้วย
เขาลงรถด้า
เอาอีกหนึ่งต่อไป
double kill นะ
เอา triple เลยมาแล้วก็ไปโยนลงน้ำขโมยตังค์
ว่าถึงที่วอแล้ว
กลัวแต่ย้อยก็กลัวคนไปป่าเหมือนกันนะแบบ
ไปฆ่ามัน
เราไม่ชุบเหรอ
อ๋อเดี๋ยวไปเกิดข้างในเอามันเกิดปะวะเกิดปะ
ขอตังค์มาหน่อยเดี๋ยวพี่เอ็ก
ปล่อยทิ้งหน่อยปล่อยทิ้งหน่อย
พันหนึ่งเลขเก้าหนึ่งพี่
จีซัดว่ะจีซัดได้ว่ะร้อย
โอ้ยโอ้ย
ครับ พึบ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 
โอ้ย
พี่มาคาพี่ต่อยโดนผม
ร้อย
ว่าคนใส่โม่งกลับได้คนใส่โม่งกลับได้คนที่ใส่โม่งกลับได้คนที่ใส่โม่งกลับได้
เลเพิ่งมาเก็บ เลเข้าเลเลเลเพื่อนเลเพื่อนเลเพื่อนเพื่อนเลมาแล้วเลเพื่อนเลเพื่อนเพื่อน
มีในยัน
มีไหนได้มีไหนได้
ไม่ใช่ฮะ
ใช่ถ้าไม่มีไหนก็
ไปปืนปืน
มีไหนก็เขาเพื่อนเดี๋ยวเขา
ได้
เลก็แย่แล้วพี่นั่งทีหลังเห็นไหมไหนได้พี่บอกแล้ว
แตกเร็วแตกเร็วโอ้นี่
โอ้ย
โดดเสียบเสียบเสียบดากแตกเร็วแตกเร็วเสียบไฟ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 
โอ้ยคุณพี่ปักกระป๋องอ่ะ
เออฟรีไปเลย
ลามเหรอ
ไม่ฟรีแล้วไม่ฟรี
เรียบร้อย
โอ้ยไอ้ลูตูติดไฟไม่ตายได้ไงวะ
มูเทอร์ได้ไป
โคตรไอ้ลูตูดแม่งเลยเฮีย
เฮ้ยเราจะต้องไปป้อนเหรอ
กันไม่ใช่เหรอใช่เปล่า
สัตว์ตายแบบไม่ติดไฟเลยนะอืม ไหนละ ศพกระเด็น กระเด็นอีกแล้ว
ของหน้าประตูหน้าประตู
เออได้
ว่า
รีบมากระลาดเร็วเขาแจกของ
เนี่ยผมอยู่ข้างหน้าพี่เนี่ย
เอาเองมาถึงก่อนตั้งแต่เมื่อไหร่วะ
พี่เห็นเสื้อม่วงๆแขนม่วงๆข้างหน้า
เออเห็น
นั่นแหละ
มาตั้งแต่เมื่อไหร่วะ
โอ้ผมมานานแล้ว
แล้วได้ไปวอลเขาปะเนี่ย
ไป
แล้วมารถเลยเนี่ย
มารถตัวเอง
โอ้ยไปเบิกตอนไหนวะเนี่ย
ไปเบิกตั้งแต่วิ่งไง
แชร์เตรียมบอกเลขกระเป๋าไป
โอเค
ไอจิมมี่เลขอะไรไม่แจ้งเลย
ก็มี
เลขเก้าหนึ่งตังหนึ่งล้านเหล็กห้าพัน
เอาไป
ลูกล่อดังมาลูกล่อดังมา
เหล็กไปเก็บรถก่อนเลย
โอ้โหกูไม่น่าขอเยอะเลยว่ะ
เกลือ
เฮียกูได้เกลือว่ะ
ได้เหล็กเหรอ พี่เอกได้เหล็กเหรอเหล็กเต็มตัวเก็บรถก่อน
โอ้ยมึงได้เหล็กมึงควรดีใจกูได้เกลือมาสิบอันเนี่ย
หนึ่งสองหนึ่ง
เขาบอกเขาบอก
เกือบ
เขา
หมดแล้ว
เขาบอกว่าเกลือ
โอ้ยเข้าใจไหมคุณผู้หญิงต้องกินน้อยๆหน่อยนะ
พระเจ้าสาบถึงเที่ยงคืนจะลูก
เก็บเก็บใส่รถกัน แซงแป๊บเรียบร้อย เด็ด รถคันไหนมันจะว่างแล้วผมวันนี้ก็ ขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะผมสำหรับวันนี้ไปละครับ เดี๋ยว นี่อะไรเนี่ยตัวอะไรเนี่ย
หมา
หมา เตะหมาที